สวัสดีปีใหม่ FC ช่องเสิร์ฟบุญทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาทำบุญกันที่วัดบางขวาก อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมภายในวัดกันนะครับ ว่าด้านในมีอะไรกันบ้างนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาภายในบริเวณวัดแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในบริเวณวัดนะครับ ที่วัดบางขวากแห่งนี้นะครับ จะมีรูปหล่อขององค์พ่อท้าวเวสสุวรรณนะครับ ประดิษฐานอยู่นะครับ เราก็จะมากราบสักการะองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณกันก่อนนะครับ เราก็จะมาทำบุญร่วมบูชาของไหว้เพื่อไปถวายองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณกันนะครับ ทางวัดก็จะจัดให้เป็นชุดไว้แบบนี้นะครับ เราก็จะมากราบสักการะขอพรกับองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณกันนะครับ สามารถขอพรไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ แล้วก็ได้มีเรื่องแปลกเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งมีน้ำแดงขวดหนึ่งนะครับ ในชุดของบูชานะครับ เกิดมีฟองอากาศเกิดขึ้นมานะครับ ซึ่งอีก2ชุด2ขวดนะครับ ไม่มีฟองอากาศเกิดแบบขวดนั้นนะครับ ซึ่งแม่ผมเป็นคนยกขวดนี้มาเองนะครับ เราไม่ได้เขย่าแม้แต่อย่างใดนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ผมก็ได้ทำการล้วงไหเพื่อนำโชคลาภมาฝาก FC ทุกๆท่านกันนะครับ ผมจะล้วง3เลขนะครับ เลขแรกเป็นเลข7นะครับผม ต่อมานะครับ เลขที่2นะครับ ก็เป็นเลข7อีกเช่นเดียวกันนะครับ เลขสุดท้ายนะครับ เป็นเลข8นะครับทุกคน ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับปีใหม่นี้นะครับ ผมก็ขอให้ FC ช่องเสิร์ฟบุญทุกๆท่านนะครับ มีความสุขความเจริญร่ำรวยเฮงๆตลอดทั้งปีนี้เลยนะครับที่วัดนะครับก็จะมีเจ้าน้องไก่กุ๊กกุ๊กด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะไปกันที่มณฑปของหลวงพ่อดำนะครับ เพื่อไปกราบสักการะท่านกันนะครับ หลวงพ่อดำนะครับ ท่านเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่มีความเก่าแก่มากนะครับ อยู่คู่กับวัดบางขวากแห่งนี้มาอย่างยาวนานนะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะพาทุกคนไปให้อาหารปลากันที่ท่าน้ำของวัดบางขวากนะครับ ซึ่งเป็นวังมัจฉานะครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงที่ท่าน้ำของวัดบางขวากกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลงไปที่แพเพื่อไปให้อาหารปลากันนะครับ ที่แพนะครับก็จะมีตู้สำหรับใส่อาหารนะครับ สามารถหยอดเหรียญร่วมทำบุญให้อาหารปลากันได้นะครับ ที่ท่าน้ำวัดบางขวากแห่งนี้นะครับ เป็นวังมัจฉานะครับ เพราะว่ามีปลาอาศัยอยู่เยอะมากๆเลยนะครับ เมื่อเห็นน้องปลามาเยอะแบบนี้นะครับ แม่ผมจึงอยากให้อาหารปลาให้น้องปลาได้กินเยอะๆนะครับ จึงได้ทำการซื้อยกกระสอบมา1กระสอบนะครับผม เพื่อให้น้องปลาได้กินแบบจุใจกันเลยนะครับ พอมาถึงนะครับ แม่ของผมก็ได้เริ่มทำการให้อาหารปลาแล้วนะครับ ดูสิครับน้องๆมาเยอะมากๆเลย มาเร็วมาเร็วมากินกินกันเร็ว การให้อาหารปลาครั้งนี้นะครับ ก็เพลิดเพลินกันมากๆเลยนะครับ เพราะว่าน้องปลาเยอะมากๆเลยนะครับ ที่นี่สมกับเป็นวังมัจฉาจริงๆนะครับ ใครที่ว่างเว้นจากงานนะครับ หรือวันหยุดนะครับ สามารถพาลูกๆหลานๆนะครับ มานั่งพักผ่อนหย่อนใจกันที่วัดบางขวากแห่งนี้กันได้นะครับ ที่ท่าน้ำของวัดบางขวากแห่งนี้นะครับ ก็จะติดกับแม่น้ำท่าจีนนะครับ ซึ่งบรรยากาศดีมากๆนะครับ ใครที่ผ่านไปผ่านมานะครับ ก็สามารถเข้ามาแวะทำบุญกันที่วัดบางขวากแห่งนี้กันได้นะครับ วันนี้ผมคงต้องขอลาทุกคนกันไปก่อนนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ